ไปถึงคนที่ชอบพกปืนที่เอวนะครับ คุณรู้ไหมว่าแต่ละวันเนี่ยคุณมองออกไหมคนไหนสายนาย คนไหนเป็นตำรวจ คนไหนเป็นอสนะครับ จะมาในรูปแบบเพื่อนนะครับ เขาจะตีสนิทกับเรานะครับ เขาจะรู้หรือว่าคนนี้มีพฤติการที่ชอบพกปืนนะครับ เอ่อ เขาจะมาชอบกอดคุณ ถูกตัวคุณนะครับ เวลากอดเนี่ยเขาจะกอดช่วงเอวนะครับ เขาจะโอบเอวนะครับ เขาจะโอบเนี่ย อ่า นั่นคือร้อยละเก้าสิบห้าคือสืบนะครับ คุณรู้ไหม สืบเนี่ยเวลาที่เขาค้นปืนเขาค้นแบบนี้นะครับ เขาจับแบบนี้นะ เขาโอบคุณนะครับ ถ้าเป็นปืนเมื่อไหร่เนี่ยเขาล็อกคุณเลยนะครับ อ่า ถึงเขาไม่ล็อกคุณตรงนั้นนะครับ ตอนกลับไปนะครับ เขาจะให้พรรคพวกมาจับคุณนะครับ จับภายในวันนั้นเลยนะครับ คุณพกวันนั้นก็คือจับวันนั้น อ่า แต่ส่วนใหญ่นี่คือล็อกเลยนะครับ จังหวะที่เข้ามาถึงกอดนะครับ เข้ามาถึงแตะ เข้ามาถึงจับ เนี่ย เข้ามาตูตัวคุณเนี่ย บางทีจับข้างหลัง บางทีจับช่วงเอว ช่วงพุงนะครับ ถ้าจับแล้วเป็นปืนเมื่อไหร่เนี่ยเขาล็อกคุณทันทีนะครับ ระวังนะครับ ตอนนี้สืบนะครับ สืบจะมาในรูปแบบที่ว่านะครับ เข้ามากอด เข้ามาจับนะครับ อ่า คุณโดนจับทันทีนะครับ อย่าหาทำนะครับช่วงนี้ ถ้าผมเนี่ยผมจะไม่พกติดเอวนะครับ เพราะจะมีอาสามีสืบนะครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับ เขาก็จะมาคุยกับเรานะครับ แล้วเขาก็จะมาจับเนี่ย จับช่วงนี้นะครับ มาถึงกอดเรานะครับ พลับเดียวถ้าเป็นปืนเนี่ยงานงอกเลยนะครับ อ่า ระวังนะ